อ่าสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ นี่วันนี้ มาหาตีปลาช่อนกันดีกว่า นะ ช่วงนี้ก็ฝนเริ่มทิ้งช่วงแล้วนะครับน้ำก็เริ่มดีขึ้น ก็ลองมาหาดูปลาช่อนกันบ้างนะครับ ไม่ได้สัมผัสปลาช่อนมานานมาก อยากจะรู้ว่าหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวลองดูนะครับว่าวันนี้ผมจะได้ปลาช่อนหรือเปล่า ไปเดี๋ยวเริ่มกันเลย อุ้ย อะไรวะ ฝูงปลากระสูบโอ้โห ตกใจหมดไอ้ห่า ปลาช่อนปลากระสูบนี่แหละเห็นไม่ชัด ตีปลายางเล่นๆโดนเฉย ไม่ได้เปิดกล้องด้วย งงเหมือนกัน โอ้โห ตัวแรกไม่ได้ช็อต อือหือ ไซส์ดีด้วย เฮ้ยแต้มแรกก็ไม่ได้ช็อตซะแล้วนะครับ นี่ ไซส์สวยเลยนะครับตัวเนี้ย ประมาณสักเจ็ดขีด อ้วนสมบูรณ์ นี่ โอ้โห มิดคอไปเลย เหยื่ออยู่ในปากนี่ เป็นปลายางนะครับ ตีกอเล่นๆเห็นมันมีตัวขึ้นอยู่ก็ไม่คิดว่ามันจะกัดปิดกล้องตี กัดข้างหน้านี้เลยกระชากไปเลย ดีนะกด free spool ทันถึงกลืน กลืนเอื้อกลงไปเลย นี่แต้มแรกไซส์สวยๆนี่ปลดล็อกสำเร็จเลยครับปลาช่อนตัวแรกในรอบสี่อาทิตย์ อุ้ย อุ้ย อะไรวะ อือหือ กัดยังโหด ไม้แรกเลย ซุ่มอยู่ในหญ้า ใส่ร่วมโลได้ คิดว่าชะโด นี่นะครับผมแต้มที่สอง ใส่ก็ร่วมโลได้ โอ้ย แปดขีดเก้าขีดแหละ อ้วนตับ นี่ ซัดเฮงเฮง วี สองเข้าไปเต็มคำ กัดนี่มุมนี้เลยชายา ริมๆนะผมว่ามันต้องมีตัวซุกซ่อนอยู่อีก นี่แต้มที่สองครับ นี่สำเร็จ ก็ไม่ได้สัมผัสปลาช่อนมานานนะ ก็สดชื่นอ่ะ ดีใจ ไปเดี๋ยวเราตามมาต่อเลย อืม อืม กูฟรีสปูนส่งเลย ไม่อยู่ได้ไงวะ เฮ้ย กัดอย่างใหญ่ กระสูบหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะกัดไม่เต็มเมื่อกี้เนี้ย นี่ ตอนนี้ก็แปดโมงครึ่งแล้วนะครับได้ปลามาสองแต้ม แล้วก็ผักบุ้งอีก <laughs> ยอดมันสวยนะ เด็ดสะเพลินเลย อ่ะวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผม ฝนมาแล้วฝนจะตกอีกแล้ววันนี้ปลารวมก็ได้มาสองแต้มนะครับ ปลาก็เริ่มกัด ไปยังไงก็วันนี้ก็ขอตัวกลับบ้านก่อนครับผมเจอกันใหม่ทริปหน้าครับ